สวีดัสส่วนสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่อง MNK Gaming ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปากกา Lamy แท่งใหม่นะครับ ก็เหมือนกับคลิปที่รีวิว Lamy ซาฟาดำด้านนะครับ อ่ะ เปิดกล่องมาเลยกล่องก็เหมือนกันหมดทุกอย่างนะ ผมก็จะไม่อธิบายนะครับ เข้ามาเปิดแล้วเจอปากกา Lamy อันนี้เป็นปากกาลูกลื่นนะฮะ แล้วก็มีใบรับประกันมาให้นะครับ ผมซื้อที่เดิมนะครับที่เดอะมอลล์ท่าพระนะครับ นี่ ส่วนอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็เก็บไปนะครับ มีเก็บไปอ่า ส่วนอันนี้จะเป็นสีดำเงานะครับ นี่ ที่ผมชอบสั่งสีดำๆมาเนี่ย เพราะผมชอบสีดำนะ สีดำสีขาวแล้วก็สีเทานะฮะน่าถามสีนี้ ส่วนตัวนี้นะครับ ผมไม่ได้สั่งทำพิเศษนะครับ คลิปมันเป็นสีเงินนะครับ ถ้าผมสั่งทำพิเศษอ่ะ มันจะตรงเนี้ยมันจะเป็นสีดำนะครับ อ่ะ ส่วนปากกานะ จริงๆผมก็ไม่ค่อยใช้หรอกนะ แต่ผมชอบซื้อมาเก็บนะครับ ไส้ก็เป็นไส้ เอ็ม สิบหก นะฮะ นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมารีวิวปากกา เออ ปากกาโรโลบอลนะฮะ อันนี้เป็นปากกาลูกลื่นนะ เอ็ม สิบ เอ็ม สิบหก นะฮะ งานเขียนก็เขียนลื่นอยู่นะ แต่หมึกมันเขียนออกไม่ค่อยออกนะ บางทีมันก็ออกบางทีก็ไม่ออกนะครับ ครับ นี่ ผมเอาตั้งมาตั้งเลยแล้วกัน นี่นะปากกา อันนี้ผมซื้อมาที่ราคาห้าร้อยบาทถ้วนนะฮะ ห้าร้อยบาทตรงนะ ซื้อในห้างมานะครับ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูคลิปของ Lamy ของซาฟา สองพันสิบแปด นะครับ ให้กดที่ตัว ไอ บนขวานะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ